อ้าว โอ้โห มาต่อจากคลิปที่แล้วครับ โอ้โห ไม่ไหวจริงๆนะ รถไถยอมครับต้องเดินหน้าลงข้างล่างแล้วไปวน เข้านี้เลย อุ้ย รถไปต้อมไปแล้วครับจบแล้ว หนืดจัดตรงนี้ โอ้ยยังดีมีสโนเหลืองครับ มีสโนเหลืองช่วยชีวิตไว้นะ ต่อจากคลิปที่แล้วครับที่ว่าที่เราพาไปดูตรงที่ตักนะครับ คลิปนี้ก็มาดูที่ลงกันบ้างปลายทางครับ ระยะทางหลายกิโลเมตรเลย อ้าว สายดัน เอ็ม เจ็ดสิบ ครับคูโบต้า ขับโดยพี่เป็นต่อ อ้าว รถพี่ต้อม เอฟ ซี สาม เจ ตัวหายากเลยครับ เราไม่ต้องถอยเข้าไปลึกนะเดี๋ยวรถไถดันเข้าไปเอง รถไถดันก็พอได้อยู่ หนืดใช้ได้ครับดินเดิน โอ้โห อ้าว ฟรีเฉยเลย อืม ดินค้าบนกระบะโผล่เลยครับ อ้าวมาละ ไหลลงละ อ้าว ไม่ไปรถไถมาครับ หลุดยังมันจะหลุดนะ ไม่หลุดเลย เลยทางก็ถ่ายลื่นทางก็ดำเลย โอ้โห ใส่เกียร์ใส่เกียร์สูง อ่ะคำท้ายครับ น่าจะหลุด โอ้ย รถไถกดช่วยครับ หลุด ไม่หลุดไม่หลุด กลับแล้ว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 อีกหน่อยนึง อ๋อหลุดแล้วครับ นี่ยางหิมะเจออย่างนี้ก็ไปก็ ไม่ไม่เหลือครับ ปั่นทิ้ง ร้อยสี่ห้าคอมครับ โอ้ย มาดูว่าถอยเข้าจะเป็นไงบ้างครับคันนี้ คันนี้ท่อมกก๋วยเตี๋ยวเรียงออกข้าง ฝั่งขวานะสี่ใบครับ เดิน รีบรีบวัยรุ่นใจร้อน เรียบร้อย เรียบร้อย หลังลงแก้มยางก็ไม่น่าไม่น่านั่นแหละครับเห็นแววเลย อนาคตว่าจะเป็นยังไง หืมจำแรงมาก นั่นไง อืม ไม่หลุดครับ รถไถอีกแล้ว โอ้ย อ่ะรถไถเข้ามาฝั่งซ้ายแล้ว ยก ค้ำครับ รถดำในข้อดีมันนี่ก็นี่แหละครับค้ำท้ายสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ไม่อยู่อะนะหลุดไง โอ้ ลงลง คำก็ไม่หลุด อืมถ่าย รถไถนี่ก็สู้สุดชีวิตเหมือนกันครับ โอ้โหดูดินดินมันลื่นไง คุยทิ้งหมด โอ้โหโอ้โหโอ้โห อืม โอ้โห อืม รถไถกว่าจะฝ่าเข้าไปได้นะ อ้าว แมคโครมาแล้วครับทุกระบบจบที่แมคโคร อ้าวต่อมารถพี่อ้วนครับ อ้าว โอ้ยติดติดร่อง นี่ต้องเจอสโลเหลืองถึงจะจบไม่ต้องเงียบ แต่น่ารักมาก หรือว่าเวลาเลิกงานพอดี สี่โมงแล้ว มาดูฝั่งซ้ายสิฝั่งซ้ายลงแบบอ๋อฝั่งซ้ายไม่ลงแต่มันลื่นนะครับลงแค่ฝั่งขวาอย่างเดียว แต่ด้วยความที่ว่ามันดินดูสภาพดินดินมันลื่นไง ดินก้นสระครับ ติดตีน อืม อ้าว อยู่ท้ายแล้วครับ อ้าว ลำที่เหลือ ประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปการทำงานวันนี้นะฮะมีเสียงอะไรดังวะยอยเหรอ เสียงยอยดังปะ อ่ะโอเคทุกคนประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าฮะสวัสดีครับ อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวเฮ้ย ไม่หลุด อ่ะกดดันโตด หลุด